สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเดิมนะคะ และวันนี้เรามีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และบอกเลยคันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเป็นรถ ใหม่มาก เป็นรถสภาพป้ายแดงด้วยนะคะ ปีใหม่ไม่น้อย ไม่เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมสีน้ำตาลสีสวยมาก ๆ เลยค่ะ และจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจาก Isuzu MU-X 3.0 Ultimate มาในปี 2021 และยังได้เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 และวันนี้เรามาขายในราคาพิเศษมาก ๆ ราคาเพียง 1,150,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ และออปชั่นคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก ๆ เข้ามาชมกันเลยค่ะ และในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีโครเมียมเงาแบบนี้ดีไซน์เก๋ไก๋และมีสัญลักษณ์ Isuzu นะคะ ในส่วนของทะเบียนนะคะ ยังได้ทะเบียนสวยเลข 3 ตัวหายากมากๆ คันนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ และยังได้ไฟตัดหมอกคู่หน้า และคันนี้บอกเลยว่าเซ็นเซอร์รอบคัน ตัวรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสีสวยมาก เป็นสีน้ำตาล สีสวยหายากมากๆเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กได้ล้อแม็กสี two-tone ขอบ 20 สวยมากๆ และยังได้ยาง Bridgestone ด้วย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้าง และคันนี้ยังได้ระบบ BSM นะคะ จุดเตือนจุดอับสายตา ตัวรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะคะ ริ้วรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆเลย และคันนี้ยังได้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะคะ ส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ มีกล้องรอบคัน และคันนี้ยังได้ฝาท้ายไฟฟ้า สะดวกสบายมากๆเลย
ให้ดูภายใน
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะนี่สวยมากๆ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยค่ะ และคันนี้เรายังใส่พรมเข้ารูป 5D ให้ทั้งคันอีกด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับเลยค่ะ และเรารับประกันเลยว่ารถเราทุกคันนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ เบาะแถวสุดท้ายนะคะ ก็สามารถพับราบลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าพับราบลงไปสามารถวางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆ ไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวแคมป์สามารถวางของได้เยอะ และในส่วนของภายในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ และยังมาพร้อมกุญแจ keyless นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม Engine Start แบบนี้ เครื่องนี้ติดง่ายมากๆนะคะ และยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเรียบหรูดูแพงมากๆ และยังได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกด้วยนะคะ ส่วนแผงประตูนะคะก็จะได้เป็นสีดำสลับกับสีน้ำตาลดีไซน์เก๋ไก๋มากๆ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ยังได้แอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลนี่ใหม่มาก ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ หน้าจอมาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสหน้าจอใหญ่มากเลยนะคะ มาพร้อมนี่เลยค่ะ ระบบ FM AM นะคะ และเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย และคันนี้ยังมีระบบ Navigator นำทางนะคะ สะดวกสบายมากๆยังได้แอร์ดิจิตอลนะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ และตรงนี้ก็มีช่องเสียบ USB นะคะ เกียร์อัตโนมัติ คันนี้ยังได้ระบบ Park Sensor นะคะ มีระบบการลื่นไถลมาให้แล้ว เบรกมือไฟฟ้าและตรงนี้ยังได้ช่องวางแก้วให้ทั้งหมด 2 ช่อง และตรงนี้ก็ยังมีช่องเก็บของใหญ่มากๆ นี้เลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นมีประวัติเข้าศูนย์ตลอด มาพร้อมพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ และพิเศษมาก มาพร้อมระบบ Adaptive Cruise Control ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า และคันนี้ยังมีคู่มือการใช้งานมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มี book service นะคะ มีคู่มือการใช้งานใช้หน้าจอนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ เราก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งติดรถไปให้ใช้กันด้วยนะคะ สิ้นสุดวันที่ 26 เดือน 2 ปี 2568 นะคะ ใช้กันได้ยาวๆ และคันนี้นะคะยังมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะ ระยะถัดไปดูที่ป้ายแขวนพวงมาลัยได้เลยนะคะ และในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลย และยังได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะนี้ยังอยู่สภาพที่ใหม่มากๆ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ อยากให้แบบลูกค้าได้กลิ่นจริงๆ คันนี้สภาพป้ายแดงของจริงนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็สามารถพับแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เด้งแบบนี้ แล้วเราก็ก้าวขึ้นไปนั่งเบาะด้านแถวด้านหลังได้เลยนะคะ เบาะด้านหลังนี่โห เบาะไม่มีช้ำไม่มียับเลยนะคะ และยังใส่ผมเข้ารูป 5D มาให้ทั้งคัน บอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มมากๆ และคันนี้นะคะก็มีชายบันไดสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆ โห กว้างขวางนะคะ นั่งได้สบายมากๆ คันนี้นะคะนี่เลยยังมีปลั๊กไฟมาให้ มีช่อง USB มาให้ทั้งหมด 2 ช่องนะคะ แอร์นะคะมีมาให้ทั้งหมด 4 ช่อง บอกเลยว่าแอร์นี่เย็นฉ่ำมากๆ และไฟตรงนี้นะคะก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยค่ะ เปิดปิดได้นะคะ และสามารถเพิ่มแรงลมนะคะแอร์ได้จากตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้าได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ และในส่วนของห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้ากันเลยนะคะ คานด้านหน้าก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีมากๆ และคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ และพิเศษมากคันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยค่ะ ไม่มีประวัติทำสีแต่อย่างใดเลยค่ะได้รถคันนี้ไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และอย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้สภาพนางฟ้า สภาพป้ายแดงไม่เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สีเดิมทุกชิ้น และยังติดฟิล์มกันรอย รอบคันราคากว่า 50,000 บาทให้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มกับคุ้มนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้เลย ซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้น และวันนี้เราก็มาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเพียง 1,150,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 19,000 บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3.59% นะคะท่านไหนที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาที อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อย หรือลูกค้ามาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยคำว่าไลออนคาร์รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เพียงดูรูปและรีวิวนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ เรามีทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือเว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลย เรามีแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทางเลยสำหรับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการให้ทุกจังหวัดเลย เราจะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานลูกค้า และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงบ้านลูกค้าเช่นกัน และก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง เราก็จะมีบริการทำความสะอาดขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อให้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าได้รถของเราไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ